โปรแกรม volleyball หญิงไทยวันนี้ ยี่สิบ เมษายน หกสิบแปด ถ่ายทอดสด พี พี ที วี ศึก All-Star Super Match ไทยพบเกาหลีใต้ เช็คโปรแกรม volleyball หญิงทีมชาติไทยวันนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุยศึก All-Star Super Match พบเกาหลีใต้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และ YouTube พี พี ที วี Sport แฟน volleyball ห้ามพลาด วันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมลงสนามในศึก All-Star Super Match สองพันยี่สิบห้า พบกับทีมวีลีก All-Star ของเกาหลีใต้ที่เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน หกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที Thailand National Team All Star versus วีลีก All Star ชาวเกาหลีใต้ ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี ที วี เอช ดี สามหก ดอท คอม YouTube พี พี ที วี Sport นัดนี้ถือเป็นการทดสอบทีมชาติไทยก่อนลุยวีเนส สองพันยี่สิบห้า ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออ่างไม้ตรีออ่างตอเต่าเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรโดยมีธนัชชาสุขสดสวมปลอกแขนกัปตันนำทัพนักตบดาวรุ่งตัวหลักผสมกันครบ ขณะที่เมื่อวานนี้ สิบเก้า เมษายน ทีมเยาวชนหญิงไทยเปิดหัวสวยตบชนะทีมวีลีกเยาวชนของเกาหลีใต้ สามถึงหนึ่ง เซต ห้ามพลาด volleyball ไทยชนโสมขาววันนี้ยิงสดครบทุกช็อตทาง พี พี ที วี